ไปพี่น้องเอ้ยทางทางเบียร์ทางน้ำแข็งทางน้ำอัดลมปาดฉลองอย่างใหญ่ลิตัวนี่นะ
ทงยางนี่เอาไปใช้เนื้อ
เออ
สบายดี
เดี๋ยวสิขึ้นหากระติกมาใส่ อ้าวลูกไผมานำบัดนี้สู อาดประตูเขานะแม่เบอร์ มันสิออกค่ะ
มีไพ่แน่บ่มีไพ่แน่ได้
เอ อพี่น้องพวกกะทอนี่แหละ ชีมีไผอีใหญ่ มีนาวมึง จอกนะชอย
ฮะ
จอก
จอกบ่เขาคิดว่ามี
อืม บ่มีเลยอ้าวสิเอามาแต่ไส
คุณอาจอกสองสาม
ไปเอา
คุณอาจอกสอง จอกสองค่ะ
ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อป้า ฟองยาวคุณนะไปหากระถางน้ำแข็งก่อน เรียกกระถางน้ำแข็งใหญ่เออเอาไปใส่ตู้เสไว้เนาะ หึ
ทางนะ
ถูกพี่น้อง
เอาใส่ไก่
วันนี้ เป็นวัน ฉลองปีใหม่ ขอบคุณคุณพี่คนสวยทางไต้หวันหลายๆเด้อที่จัดให้น้องๆเนาะ ขอบคุณหลายๆขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง ตลอดปีตลอดไปเด้อคุณพี่
ยายมีจะรถมากินพี่เด้อยาย
ใส่
กินพี่ได้
กินหยัง เอ้ยมึงมากินมึงก็มากินไผบัดสิหามึง อีเหน่ามึง น้ำแข็งถุงหนึ่งเป็นเขาไปใส่ตู้ไว้ละ เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยที่ได้ หับแบบนี้เนาะดีใจพี่น้องเอ้ย
มาล่ะ
ที่ได้เจอแบบนี้เนาะเอ้ยเนาะเป็นครั้งแรกเนาะแบบ เพิ่นให้แบบใหญ่ๆเลย <laughs> ดีใจไหม ดีใจจนพูดไม่ออกอ้ายอีน้อยๆ หิวบ่ลูกหิวบ่ ช่องมันเด้อ
เป็นวัดยังบ่เข้าบ่เฮ็ดได้วัด
กับ ยังบ่ทันมาอยู่สองสามคนผู้ที่สิมาเอานะคะบ่ได้บอกให้มาคั่วนำพี่น้อง
มาคั่วมาซ่านี่มันเละยาก
<coughs> ล้มงัว ล้มงัวหนึ่งตัว
เพื่อสิเละ
ฉลองปีใหม่จากคุณพี่คนสวยใจดีทางไต้หวัน งัวกะ งัวเจตวนเนาะซื้อน้ำเจตวน
เมื่อปะปะเมื่อปะ เอาขอยกระสีเมื่อนะขอยสีลงมาใหม่ขอยไปหาหดสวนก่อน
อืม อืมเออบ่อยากเมื่อ บ่อยากเมื่ออะไรก็บ่เมื่อเฮ้ยไผสิห้าม
ลงคลิปแล้วสักก่อนเด้อเก้านาทีแปดนาทีเจ็ดนาที
บ่อยากเมื่ออะไรก็บ่เมื่อ ผู้ ละเอ้ยป้อนกระติกมาไว้ให้แม่เด้อลูก มาแล้วก็บ่อยากเมื่อพี่น้องผู้ลังคนน่ะบ่แล้วป้าอุ้มบ่บ่อยากให้อุ้มเว้อ ป้าสิตีก้นน่ะพาพา พอบ้านว่าหยังเฮ้ย
ลูกเฮ็ดวาดค่ะ
ไปซุ่มห้วยม่วง เอาไว้ดีๆเด้อลูกแมวกินนะแมวสิกิน มีพอ พอบักดำพออีกิ พอใหญ่พาม พอมังกร แล้วก็ผู้ใดอีกพอไก่ทอง พอดีแท็กพี่น้องเอ้ย ลมงัวกินปีใหม่ดีใจสุดๆเป็นครั้งแรก ไปใกล้บ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ยันติดเหลือง
จักพูด
<coughs> เห็ดโลแล่น
สบายดี คือจะพูดอันนี้
เห็ดสิบหาพูด แล้วให้ไปแบ่งให้เขาแบ่งกันเองบ่
อ้าวยังบ่เข้าใจอยู่
เอา
สิบสิบหาพูดนะพูดห้าร้อย
เออสิบหาพูดนะพูดหาร้อย
ไผอะไผเพิ่นให้ห้าร้อยก็เอาตัวกองห้าร้อยเอาห้าร้อยก็กองหนึง
เออเห็ดสิบหาพูดโลดเนาะเออเออเออ
เออ สิบหาพูดบ่เราบอก
อ่ายังวะ มันมี เจ็ดพันหา งงคือกันเดี๋ยวเดี๋ยวจังไร
ปัญหา
ก็นั่นแหละงอเจ็ดพันเฮ็ดสิบหาพูดนั่นแหละเออเฮ็ดโลดเฮ็ดโลด จิตวนมาแล้ว
ยินบ่ใจว่าคือว่าสิบสี่พูดนะ
<coughs> พอแท็กเป็นเห็ด ห่างพักให้พี่น้อง ผักแปน ไก่กินจนเหียนมึงนะ น้ำแข็งอยู่ตู้แช่เด้อเฮ้ย อืมเจตวนฮักกะสะเด็ดพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
น้ำแข็งอยู่ตู้แช่จอกก็อยู่นั่นแล้ว
ชุ่มหมู่บ้านนี่ก็ เก็บขาทางห้าร้อยอีกแล้ว
อืมเก็บขาทางเห็ดทาง
อืม ทางไปขึ้นสะพานนี่
อืม
เช่นไว้ก่อนเด้อวะ
ฮึ ดังพิงไพ่อืมดังพิงดังไพ่พิงยามเช้าทุกมื้อพี่น้อง ก็ยังว่าจอกอยู่ในเฮือนหั่นน่ะต้วนอีเอี้ยเอาลงมาน่ะ อือเอากล้วย อย่ามาว่าวอย่ามาว่าว เงินข้ามแห่งบ่มี ผัวไปพองผู้ย่างไปผู้
แม่เลี้ยงนี่แม่ ฉันดิบดิบ
บ่ได้ฮู้เฮ้ย อยู่ใกล้ๆพี่น้องอยู่ใกล้บ่ได้ ใส่เกลือเอามาเลยลูก ฮะ เฮ้ยเย็น ปากกูก็คือกันกับปากมันแหละนะ คือกันนี่มันหอดในปกปกอยู่
อันนี้คอยเอามาใหม่
ห่อนมันก็เป็นในขี้ซุป
อือก็เป็นอยู่นอกนี่นี่มันเคยเป็น
เป็นอยู่ในนี่ในมันเป็นเขียว
อืม
เลยเอาไปยังไม่ใส่นะ
มันเคยเป็นเขาเอิ้นซบสะดวง
เรียนอะไรไม่อู้
อืมอันนี้หำมันน่ะ อืม โอ้มันผัดได้สิสุก
แทนที่กระปาดเนาะ
บ่ถ่านมันมันสิสุกเด้
ชุบคือ
คือบ่ปาดเลย ใส่เกลือแล้วบ่ อืมเอาโดดมางาคามนะเออ
จะหาแนวมาใส่ทั้งพวก เฮ็ดโคโลลงเนี่ยนะ เอาไม้ห้องจะดีเลยก็นี่
อันนี้เอาตัวนี้จากสูงตัว
ผู้ น่ะขี้ก้อนดินนะ
<coughs>
ห้อง
นี่เอาตัวนี้มาจากสูงนี่ ใส่ทางนั้นนะ ทางนั้นก็เอาเขาไป ดังให้มันเป็นฐาน หมังได้นี่นะถาคนลูกแต่ตีหาผู้หาคนยังบ่มีอยู่เขาก็ลงหดสวนได้สองเคยเขากระเถากับหลาน กระเถากับหลานเคย
หมดชวนกัน
หดบักโม่เขาหดบักโม่มันนี่เขาได้ไห้ช่องไห้นะบ่จัก
ผู้ใด
พอบอกไก่ก็พอบอกแท้เลย ถาคนบ่มาจักเถื่อก็มาแต่บักไข่มาตั้งแต่มันมืดผู้ บอกแท้ก็ลูกตีหา มา <laughs> ลูกมายังไม่เห็นไผมาบอกว่าให้พากันมาแต่เช้าเด้อมาเฮ็ดซอยกัน ผู้ผู้มาก่อนหมู่น่ะบักไข่ผู้ที่สองนั่นพ่อบักดำ <laughs>
อืมเพิ่นเฮ็ดเนาะ
ก็มีมีกันแค่นี้แหละก็ยัง มีผัวยายแปรว่าให้ให้มากับบ่ได้มาเพิ่น
เป็นหยังเป็นหยัง
อันน่ะเมียเพิ่นเมื่อบ้านหัวเสีย เออ
โอ้ผู้ที่หาง่วงว่าน
เออ <coughs>
เดี๋ยวตาเขียวเวลาใส่
ไปแม่ละไอ้ละ ถือเอาเด้อน้ำเด้อไปโรงเรียนเด้อ เอ้ามันคือบกแห้งถ้าบาดนี้มาเบิ่งน้ำมันสิกุ้มติไข่ บ่ได้ย่างมาน้องตะดนแหละ อ่ามีเบียร์อีก โหคุณพี่คุณสวยเอ้ยจะแม่นเป็นใจ ดีใจประเสริฐเลิศล้ำ ทั้งน้ำทั้งเบียร์จัดมารัวๆ ขอให้บุญกุศลหนุนนำเด้อคุณพี่เด้อให้ครอบครัวมีแต่ความสุขอยู่ดีมีแฮง ให้มั่นให้ยืนบ่สุขุสุคน ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคือกันเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม ปีใหม่นี่ก็ขอให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆ ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน <coughs> ไผสิไปปล้นนะมวย ไผสิปล้นนะ ฮะ มาตวน
มันเอาเงินไปผาก มันโจรนะ
อายา
เอาเงินไปผากให้ลูกสี่ร้อยขายออกมาแล้วเงินบักละลายในกระเป๋ามันมันขายเลยแล้วหลด
มันคายแล้วเขาว่านั่นน่ะรถนะ
บักทอนเลยเฮ็ดกะที่ที่ไปขี่ก็ได้บักทอนว่ามันที่ไปแจ้งชาวบ้าน มันแล้วเลยบ่ทันมันมันก็ไปไวไวไวผากเงินให้ลูก
พายลูกชายนะ
ผากเงินเมียนให้ลูกแล้วก็ไปโลด
เงินน่ะถ่ายให้ลูกเท่าไหร่
สี่ร้อยเงินในกระเป๋ามันน่ะบักละลาย
คือหายน้อย คือหายน้อยแท้ว่าหลาย
แบ่งพันกับบักละลาย
อย่ามันขายแล้วซั่นน่ะเนาะรถน่ะ
มันขายแล้วรถน่ะ มันคือบ่จับใช่บัดเดี๋ยวนี้ครับ จะแจ้งจับแล้วแล้ว
จับ จับยังบ่มีผู้เสียบ่มีผู้
บ่มีผู้เสียน่ะบ่ยากกันผู้กองกูดแล้วว่ะ จับได้แล้วบ่ต้องเสนอเขตจับได้แล้วส่งขึ้นเมืองโลดนั่นเรียบร้อย
แน่
จับได้แล้วเอาไปส่งขึ้นเมืองโลดนี่จับ
คันแนวนี้น่ะชาวบ้านน่ะเนาะมวย อยู่แบบหวาดระแวง
ไผกับ
นี่อันคือกลุ่มชูนี่ คือชาวบ้านชูจับได้นี่บ่ต้องแจ้งกลุ่มเอาส่งเมืองโลดแล้วว่ะเรียบร้อยแล้วว่ะบ่เป็นหยัง
อืม อืม
ไผกับบ่กล้าแหน่อยากเขาเอาเรื่องแหน่
ไผสิเอา
ใครจะเอา
บ่ได้มีไผเอา
พ่อแม่เขานั่นแหละ
บ่
ของตำรวจเขาเสนอลงมาเนี่ยนะแจ้งบ่ต้องแจ้งกลุ่ม
<coughs>
จับได้แล้วส่งโลดเขาว่า ส่งขึ้นเมืองโลดเอาเฮาเองนี่คือส่งขึ้นเมืองโลด
วานนี้บ่ตวน
เมื่อวานคืนวานนี่
โอ้มันไปกลางคืน
มันไปกลางคืนมันไปเอาเงินให้ลูกมันนะ
โอ
บักทอนว่าเฮาไปขี่บ่เด้อมันรู้จักว่าบักทอนสิไปแจ้งพ่อบ้าน
้ ไผบักทอน
บักทอนลูกในจูมตะกี้นี่ จูมเฮานี่นะจูมเรียนนี่นะ ลูกบักเรียนนะ
โอ้เออๆๆๆลูกเก่าแล้วน่ะ
เออมันไปนอนเผาไก่
อื
อยู่เถียงนาเพิ่นเลย
ม
มันเลยสิเข้าไปหาไก่นั่นแหละเลยพอดีเห็นมันไต่โคมออกมาแล้วก็เฮ็ดกระเทินแล้วก็ได้ฝากเงินแม่ให้ลูกแน่
โอ้โกสิไปลักไก่เขา
เออขายออกมาเพราะว่าเงินบักหลาย
อืม เอ้
บักทอนว่ะ
ย
โอ้ยมันขายเลยแล้วส่งขึ้น
ไผเนาะซื้อของโจรนี่เนาะ หน่วยไผก็สร้างแล้วเนาะเฮ้ย
ไผก็ซื้อแล้วห้าพันมันก็ขายเลยเนาะโหลดพี่
มันถือเออ รถพัด
ว่า
เว็บไอสิบห้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดรถนะ
เสียมือมือบุญนั่น
เชียร์มือบนสมโพธิพระ
ไผก็ซื้อแล้วเนาะ
มันบ่เห็นมันจะไปใส่เพิ่นได้ยินแต่เสียงว่า
โอ้ยอืม บ้านเมือง
แล้วว่าคันอยากจับนะบ่ต้องเสนอกลุ่มผู้พูดแล้วว่าผู้กองเราเป็นผู้กองผู้พันผู้
อืม โอ้
บ่ต้องเสนอกลุ่มจับแล้วส่งขึ้นเมืองโลดชุเจ้าเอาไปส่งเองแล้วว่ะ
อ่านมึง และซื้อก็ได้ ซื้อบอกเขาให้เขาเห็นจะพูดจะพูด ขอบคุณคุณพี่คนสวยหลายๆ โอ้ย ดีใจสุดๆจนปากบ่ออกพูดได้ครั้งแรกที่ได้แบบพ้อแบบนี้นะ
คุณหลายๆเด้อป้าเอ้ย
<laughs> ดีใจหลายๆยังวะจนจนบ่จักคำสิเว้าผู้ทั้งน้ำอัดลมทั้งเบียร์